เอาเริ่มกันแล้วนะกรรมการเป่า แล้วลองยิงเลยฮะ โอ้โอ้โหหลอกฮะผู้รักษาประตูหลอกฮะทำหลุดมือ
พี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
เตะมุมด้วยซ้าย
อะ อะไรวะ
เอ้ย
อะ
แล้วเข้าโอ้โหเจ้าเสา บอกมาทางซ้าย ถึงพี่ภาคนะ หนึ่งหนึ่งกับพี่เรือง แล้ว พี่โดได้ด้วยแล้วคือพี่ภาคแล้วถึงหน้าประตูหูย มีม้วนต้วนกันเลยนะหน้าประตูด้วยฮะ ใหญ่ทั้งคู่นะ ระวังฮะระวังฮะ
เอาทุกคนเลยเราอะ
ธเนศมาแล้วฮะ แล้วส่งให้พี่เจนพี่เจนส่งให้พี่เติ้งพี่เติ้งก็คือพี่เจน
ไม่ปล่อยเพื่อนเลยอะเราอะ
ใช่ไหมฮะ หลอกที่หนึ่งโดนพี่ภาคตัดไปได้ฮะ หลังไม่ค่อยดีนะวันนี้ balance เสียไปหน่อยฮะ
<laughs> เดี๋ยวปล่อยเลย <laughs> แรดฟอร์ดอ๋อโอ้
แล้วโอ้
super save
แล้วประตูเซฟนะ
แรดฟอร์ดที่จออยู่ครับ
สกอร์ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะ ถ้าจบแบบนี้จะแจกแต้มกันไปนะแล้วลูกนี้พี่โดพลิกสวยแล้วลองยิงโอ้โห
เฮ้ย โอ้
สุดปลายมือ พี่เจนเล่นกับพี่เต้ตรงกลางมองเพื่อนแล้วไม่มีใคร พี่เติ้งขยับหน่อยพี่เติ้ง เอาพี่เจนมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ go go มองไม่เห็นช็อตยิงนะแต่รู้ว่าเข้าแน่นอนนะ คืนได้ไหม เอาโดนตัดอีกแล้วนะ โอ้โหแล้วแทงลูกนี้แรงมากไปนิดนึงแต่ว่าทันด้วยนะฮะแล้วยกข้ามมาปง ย้อนประตู ได้อีกแล้วนะ
เป็น เป็นครั้งแรกที่โมงเลย
สุดยอดนะเล่นกันแล้วฮะ เอส จี เอ ลงมาก่อนฮะ เอาลองยิงเลยซัดด้วยซ้ายเดี๋ยวออกหลังไปฮะ หมดเวลานะจบสวยๆนะลูกนี้สองประตูต่อศูนย์
พี่บิ๊กครับ